สิบสอง เมษา ผม Oz Bangkokhooker แล้วเพื่อนเชฟแอนดรูมาตินจากร้านอาหารมิชลิน แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้ตกปลาด้วยกันครั้งแรกในรอบหนึ่งปี หลังจากที่ผมหายตัวไปนิวซีแลนด์มาเกือบปีหนึ่ง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราสองคนได้ออกทริปด้วยกัน เพื่อนๆเราหลายคนก็ชวนให้ไปตกปลากันที่เขาแหลม เนื่องจากว่าระดับน้ำที่นั่น ลดลงเกินระดับผัก แล้วทำให้ปลาช่อนกัดดีมาก จนขนาดไตเรือที่เขาแหลมนั้นถูกจองข้ามเดือนไปหลายคน ส่วนตัวผมและแอนดรูไม่ได้ไปจอยเขา เนื่องจากว่าพวกเราสองคนติดคิวทั้งงานและครอบครัวจึงไม่สามารถไประยะไกลอย่างเขาแหลมได้ พวกเราจึงตัดสินใจเดินทางไปเขื่อนแก่งกระจานเพราะระยะใกล้กว่า ระหว่างที่พวกเราเดินเรือตีเหยื่อปลอมในโซนแม่น้ำพวกเราก็สังเกตว่าปลายังกัดไม่ค่อยดีที่นี่ ผมจึงได้ไอเดียว่าพวกเราลองไปหาแอ่งน้ำแห้งกันดูดีไหม แอ่งน้ำแห้งคืออะไรครับ แล้วมันมีประโยชน์ต่อนักตกปลายังไง เดือนเมษาจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดในหน้าแล้งของประเทศไทย สำหรับนักตกปลาไทยนั้น เดือนนี้จะเป็นฤดูที่ตกปลาอย่างทรมานที่สุด โดยเฉพาะคนที่ชอบตีเหยื่อปลอมกลางแดดอย่างผม แต่ว่าฤดูนี้ไม่ได้มีแค่ร้ายอย่างเดียว ถึงอากาศจะร้อนแห้งแล้วทรมาน หน้าแล้งจะมีหนึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้สายเหยื่อปลอมอย่างผมตื่นเต้นมากๆ นั่นก็คือ แอ่งน้ำแห้ง ตามแม่น้ำต่างๆ แอ่งน้ำพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นตอนระดับน้ำลดลงทำให้แอ่งน้ำพวกนี้กลายเป็นบ่อน้ำที่ถูกตัดขาดจากตัวแม่น้ำหลัก ระดับน้ำก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้าย ปลาที่ถูกขังไว้ในแอ่งพวกนี้ก็จะถูกแออัดทำให้ไม่มีที่ไหนให้ไป แล้วพื้นที่ที่ปลาสามารถอยู่นั้นก็จะเล็กลงเรื่อยๆ แล้วสำหรับสายตีเหยื่อปลอมล่าปลาช่อนนั้น การจะมาเจอหมายแบบนี้ เปรียบเสมือนการเดินเข้าสวรรค์เป็นครั้งแรก แต่ว่าหมายนี้จะมีอุปสรรคที่น่ารำคาญอย่างหนึ่ง จะลงมาด้วยไหม
ยังยังยังเราเดินไปก่อน เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้
อ้าว
ให้ให้เขาเดินขึ้นเนิน
โอ้จมมิดเลยครับ โอ้ นี่ไง มีมีอะไรให้ยืนแล้ว นิดนึง
ออกขวาออสออกขวาขวาขวาอ่ะฮะ ขวาจะเป็นพื้นแข็ง
แน่นะ You coming down, Andrew?
ได้ได้ฟังนุ่นดีกว่าอะ
Come and look งี้
ไม่อยากไปนี่ <laughs> รู้แล้วไม่ดีเลย <laughs>
การตกปลาด้วยเทคนิค Texas Rig นั้น แปลว่าพวกเรากำลังตกปลาด้วยแค่ตะขอเดียว การใช้ตะขอเดียวจะช่วยให้เหยื่อไม่เกี่ยวโดนสวะหรือกิ่งไม้ในน้ำ แต่เพราะว่ามันสามารถกันสวะได้ดี มันเป็นตะขอที่จำเป็นที่ต้องส่งก่อนที่จะวัด การส่งเหยื่อก็คือการรอให้ปลาอมเหยื่อจนลึกพอ จากนั้นพวกเราก็กรอสายให้ตึง แล้ววัดเบ็ดให้ทะลุขอบปากปลา อุปสรรคของการส่งเหยื่อในหมายรกนั้น คือปลาอาจจะว่ายพร้อมเหยื่อเข้าหมายรกเร็วเกินไปทำให้เรามีเวลาส่งเหยื่อได้นานไม่พอ แล้วบางครั้งนักตกปลาก็ต้องยอมฝืนวัดเร็ว ก่อนที่ปลาจะเอาเหยื่อไปพันกับกิ่งไม้ จะเสี่ยงวัดเบ็ดเร็วเพื่อกันไม่ให้มันเข้าสวะ แต่ถ้าวัดเร็วไปโอกาสที่มันจะหลุดจากปากก็สูง นี่แหละครับก็คือเสน่ห์ของการเล่น Texas Rig ปลาช่อนในหมายรก กัดไว้กัดไว้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยฟองฟอดเลย
ใช่กัดทำไมไม่อยู่อ่ะ เมื่อกี้กัดแล้วก็เหยื่อมันไปพาดกับเสาอ่ะเอ้ยพาดกับกิ่งไม้ผมก็เลยวัดไม่ได้ แล้วพอวัดเนี่ยมันก็หลุดเฮียโหไซส์ดีเลยเนี่ย
ใช่มันกดมันเนี่ย ฟองท่วมเลยนะ
นั่นแหละดิ
ตัวสวยเลยอะ
โอ้ยไม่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 เป็นไร เมื่อกี้ตีตั้งสิบกว่าตีประมาณสักสิบกว่าไม้แล้วเพิ่งจะมากัดแต่ดันไปเกี่ยวด้วยกิ่งไม้ก็เลยพอมันลากแล้วมันตึง
สาย สายมันพาดมัน
พลาดอยู่
set hook ไม่ได้
ทำไมทำไมไปเอาเงินซื้อชิ้นส่วนดีกว่า แค่โคตรเบื่อเลย ตรงนี้ต้องลงต้องกิ่ง อะไรอ่ะ
ติดรอยต่อช็อคเปล่า
นั่นแหละดิ เฮ้ย
ทำไร ตีสายกระสุนออกไปได้
เรามี ใช่เรายังมีเรามีหมายดีขึ้น
อืม
โอเค
ระวังหลังด้วย
ครับผม เนี่ยตรงนี้มีร่องนี้ด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวเอานี่เสร็จก่อน มันต้องมันต้องยอมลงมาเดินเดิน ตีทำไมเสียดาย เนี่ยกัดแล้ว On
อู้ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่ด้วย โอ
โอ้ Texas rig
้ย
เย้ โอ้โห
ไซส์ใหญ่ด้วย
จิ้งจก Bangkokhooker โอ้โหนี่ยกขึ้นมาให้ดู นี่ครับ ไปกลับมานี่กันเลย กินเก่งเก่งเดี๋ยวเดี๋ยว Nice dude, look at that. Told you maybe Texas rig. Texas rig. อ๋อ นี่ครับ
กินแกงกระจาน
Texas แก่งกระจานนะครับ วิชาเท็กซัสใช้ได้ที่นี่นะครับ ดูครับเคาะไปมาสักสิบสิบห้าไม้นะครับ ในที่สุดก็เรียกความสนใจตัวใหญ่ได้ ดูเป็นไง กัดส่ง What? <laughs>
นี่ขนาดกัดกัดทีที่สองนะเนี่ย
Great in focus with the chun in the back end. Let's go, let's go.
ปล่อย ตัวนี้ผมไม่ไม่กินหรอกขี้เกียจ <laughs> มามาท่องเที่ยวไม่ได้มาทำอาหาร นี่ครับ ช่อนนี้ผมยกให้คนอื่นไปกินแล้วกันเนาะ ไป กลับไปโตต่อ
Hey, Oz, check that, dude.
ดูมัน
Check that.
เมื่อกี้นายเอถามผมว่าทำไมผมใส่ลูกปัดที่
ใช่ใช่ใช่สงสัยครับว่าปกติ Texas rig ทำไมใส่ลูกปัดด้วย
ทำไม เนี่ยนี่ผมใส่ลูกปัดครับอันนี้ก็เป็นลูกปัดพลาสติกแต่ว่า นะครับแต่ถ้าถ้าเป็นไปได้ผมก็จะซื้อลูกปัดแก้วนะฮะก็คือทำไมเราถึงได้ใส่ลูกปัด ก็สาเหตุง่ายๆเลยครับดูลองฟังดู เห็นไหม
อ๋อ ก็คือออสจะเล่น มีลักษณะการเคาะเบาๆทำให้เกิดเสียงกิ๊ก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 ใต้น้ำ
เนี่ยครับ
อา
เนี่ยค่รับพอ พอผมทุกครั้งที่ผมเคาะเนี่ยก็คือ ตะกั่วแล้วลูกปัดเนี่ยมันจะประกบกันนะครับเห็นไหมปักงี้ไอ้เสียงติ๊กติ๊กนี่แหละครับก็คือจะเรียกความสนใจของปลาข้างๆนะครับเลยพอเราเล่นเท็กซัสเนี่ยก็คือเรากำลังนวดหมายหนึ่งประมาณสักสิบยี่สิบไม้นะฮะแล้วทุกครั้งที่เรานวดก็คือจะมีเหยื่อช้าๆว่ายผ่านมาพร้อมเสียงแต๊ก
อ่า
แต๊ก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 อย่างนี้นะครับไอ้ปลาปลาช่อนเนี่ย ก็เป็นปลาที่จะล่าอย่างช้าๆอย่างขี้เกียจอยู่แล้วนะฮะก็เลยถ้าเราเล่นอย่างนี้นะครับก็โอกาสที่จะเจอปลาขี้เกียจอย่างปลาช่อนนี่ก็สูงเพราะเราจะมีเสียงเรียกมันแล้วพอมันมาถึงเนี่ยมันก็จะเห็นจิ้งจกธรรมชาติอย่างนี้นะครับ อยู่ในหน้าดินกำลังซุกหัวหาอาหารอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะดูดเข้าไปเราก็ส่งกอให้ตึงแล้วยกคัน กัดส่งวัด อย่างเมื่อกี้ผมก็เคาะลายนี้อยู่นะครับแล้วเคาะไปเคาะมาแล้วก็เห็น ว่ามีปลาช่อนนะครับจิบจากป่าแล้วออกมาก็อย่างที่ว่าครับการเล่นเท็กซัสนี่ก็คือการเคาะไปนานๆจนกว่ามันจะมีปลาสนใจแล้วเข้ามานะครับ แต่ถ้ารัศมีมันไกลเกินไปเราก็ต้องย้ายไปนะครับรัศมีของปลาที่ห่างจากลายที่เราเล่นเราก็ต้องเล่นลายต่อไปนะครับ แล้วเมื่อกี้เราเล่นลายนี้ แล้วช่อนไปอยู่ลายนั้น มันก็เลยเราเล่นนานพอจนช่อนมันได้ยินแล้วเข้ามาหาเหยื่อเรานะครับในตอนนี้เราจะลองเล่นลายถัดไปนะครับ ก็คือจากลายนี้เราจะเล่นลายนี้เลยใครที่อยู่โซนนั้นหรือโซนนั้นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ยินเสียงเราโอเคครับ เราตีสัก สิบยี่สิบ ไม้ดูครับ
น่าจะใช่นะเนี่ย เมื่อกี้มันกัดลูกปลาเสร็จแล้วมันขึ้นมาจิบอากาศ
กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว สายเดิน
นั่นไง
โอ้ย
Oh my god
วะ ทำไมนี่หลุดอ่ะ
หางขาด
ขาด เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นส่งน้ำไม่พอแต่เมื่อกี้มันก็วิ่งแล้วนะผม
ใช่ใช่มันเดินมันพาสายวิ่งแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้ฟีดฟูนให้มัน
ผม free spool เลยละ free spool ไปให้สองวิแล้วพอพยายามสับวัดมันก็คายมาก็แสดงว่ามันยังอมไม่เต็ม
อมไม่เต็ม
โอ้กัด โอ้ย
โอ้ เหมือนมันปล่อย
ใช่ ว้าเสียดาย ว้า จะได้ไหมเนี่ยลองดูลองดู มาที่แปด โอ้ มีอากาศแล้วกันละ Another one อีกตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับแต่ก็สวยงามเลยนะฮะเป็นไง โอ้กัดส่งวัดอีกแล้วนะครับ ครับ โอ้โห ยาวมาก แต่ปลากูยาวกว่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า <laughs> มีความสุขครับ โอ้โหเคาะเท็กซัส ก็เล่นมาแล้วทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ลายฮะแล้วนี่ลาย ตัวนี้นะครับลายที่สี่นะครับในที่สุดก็โดนนะครับก็เคาะไปเคาะมานี่ครับตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ก็โอ้ เป็นไงล่ะกระ ทรง วัด <laughs> มีความสุข
นี่ในเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ไม่ใช่บ่อไม่ใช่บ่อโคลนบ่อปลาสลิดบ่อปลาช่อนนะครับ นี่นี่เขื่อนแก่งกระจานนะครับ
นี่ นี่น้ำขังธรรมชาตินะครับ อ่ะ ออกละไป บ๊ายบาย นี่นะครับปลาช่อนตัวที่สามวันนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้พี่เอกำลังเดินกลับไปเอาแบต GoPro อยู่นะครับ ก็เลยไม่มีช็อตตอนกลับนะครับ แต่ดูจิ้งจกอีกแล้วตัวที่สามนี่ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอปล่อยแล้วกันเพราะว่า เราไม่ได้มาเอา อาหารกลับบ้าน เราแค่มาตกปลาสนุกนะครับ โคลนเต็มตัวเลย โอเคมาดูดิโอ้เนี่ยดูมันดูมันคลานครับนี่ครับความสามารถของปลาช่อน See that? That's how they crawl using the pectoral fins and their bodies. But this guy's out of juice. เอา
Like
หลังจากที่พวกเราตกปลาเสร็จกันที่หมายแอ่งน้ำแห้ง ผมก็ลองเอาเหยื่อจิ้งจกไปตีอีกสักสองสามหมายดู
Fifth cast. I've caught Chinook Texas rig too.
Really?
In Pilot though, where I know they would be.
Right.
Fish on แล้วอุ้ย
โอ้ขาดลูก
หลุด
โอ้
อะไรอ่ะ
ยไซส์สวยด้วยอะ
สุดท้ายก็โดนตัวใหญ่กัด
เปิด
แต่คมตะขอไม่เปิด ก็ถือว่าโชคร้ายไป ส่วนเชฟแอนดรูนั้น ตอนตีที่หมายแอ่งน้ำแห้งได้ใช้เหยื่อผิวน้ำ
ก็อย่าง
เลยโดนปลาช่อนไปแค่หนึ่งตัว
ลูกค้าใช้ ใน Facebook
แถมทำหลุดด้วยเลยถ่ายไม่ทัน
เขาใช้
เชฟแอนดรูจึงหวังทำคะแนนครั้งสุดท้ายของวันนี้
ติดหนี้
โดยการตีเหยื่อกระดี่ Hooker Shake ยี่สิบเจ็ด กรัม ที่แพก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด
ทีละล้านแล้วก็ติดหนี้แล้วเอาเงินไปเปลี่ยนยางไม่ต้องไป Finally กระดีด้วย
Lift it in, lift it in, lift it in. Don't be afraid to swing it in, bro. Nice.
Yeah, you get a photo with your goodie.
And we got the GoPro on.
Finally got a fucking fish on.
Yeah. รอดแฮวแล้วครับแอนดรู
อ่ามีกระซูบกับกระดีนะครับผมที่แก่งกระจานนะครับด้วยด้วยแรกด้วยสวยครับผมผมมีความสุขมากนะครับครับผม
หลังจากที่หลังจากวันนี้ก็เวลานี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ
ดีเลย
เพิ่งเพิ่งจะได้ปลาแล้วครับว้าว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 นี่ครับ
สุดยอด
close up หน่อย
อ่า close up close up
ไซส์ประมาณสำหรับคนกรุงเทพอย่างผมและแอนดรูชีวิตกรุงนั้นเป็นชีวิตที่ปราศจากความเขียวและธรรมชาติ การที่เรามีวิชาตกปลา สามารถนำมาใช้เพื่อต่อเชื่อมความสัมพันธ์ที่เราขาดหายไปกับธรรมชาติ นอกจากจะได้ผลงานปลาแล้ว ผมก็ได้ข้อมูลจากไตเอทีหลังว่า ผมเป็นลูกค้าคนแรกที่เขาเห็น ในรอบ สิบ ปีที่เป็นไตเรือที่แก่งกระจานที่ใช้เหยื่อ Texas rig แล้วมีผลงานได้ มันทำให้ผมเข้าใจว่าเหยื่อปลอมกับปลาไทยนั้นยังสามารถเติบโตได้อีกเยอะ วันนี้ผมก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับทุกคนที่ดูจนจบ ไว้เจอกันคราวหน้า ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ